ทุกคนต่างรู้จักตำนานของฟาโรห์รามเซสที่สอง วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์และยุทธการที่คาเดช ซึ่งเป็นการรบด้วยรถม้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ทุกคนต่างรู้จักตำนานของฟาโรห์รามเซสที่สอง วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์และยุทธการที่คาเดช ซึ่งเป็นการรบด้วยรถม้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แต่ทว่าชัยชนะอันเลื่องชื่อที่ถูกจารึกไว้บนกำแพงวิหารทั่วอียิปต์นั้น เกือบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย เพราะแท้จริงแล้ว มหากาพย์แห่งชัยชนะนี้ถือกำเนิดขึ้นจากคำโกหกเพียงไม่กี่คำ ความประมาทเลินเล่อของกองทัพ และการดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพียงลำพังของฟาโรห์ผู้เกือบจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปกลางสมรภูมิ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นไม่ใช่ในสนามรบ แต่ในใจกลางของความทะเยอทะยานที่แผดเผา ในศตวรรษที่ 13 ก่อนคริสตกาล จักรวรรดิอียิปต์ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ที่ 19 กำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู เงาแห่งความเสื่อมโทรมในอดีตยังคงทอดตัวยาวนาน ดินแดนทางตอนเหนือของซีเรียที่เคยเป็นของอียิปต์ได้หลุดลอยไปอยู่ในมือของอาณาจักรมิตานี ในช่วงรัชสมัยของฟาโรห์ทุตโมสที่ 4 และฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 จดหมายแห่งอามานาคือหลักฐานเงียบงันของอำนาจที่ลดน้อยลงนี้ จดหมายแห่งอามานาคือหลักฐานเงียบงันของอำนาจที่ลดน้อยลงนี้ แต่บัดนี้สายลมได้เปลี่ยนทิศแล้ว แต่บัดนี้สายลมได้เปลี่ยนทิศแล้ว ฟาโรห์โฮเรมเฮบได้เริ่มจุดประกายไฟแห่งการทวงคืนเกียรติยศ และฟาโรห์เซติที่หนึ่งพระบิดาของรามเซส ก็ได้โหมไฟนั้นให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ด้วยการทัพอันเกรียงไกรไปทั่วคานาอันและซีเรีย พระองค์ยึดเมืองคาเดชและอาณาจักรอามูรูคืนมาได้สำเร็จ เป็นสัญลักษณ์แห่งการฟื้นคืนชีพของอำนาจอียิปต์ รามเซสที่สอง โอรสผู้เจริญรอยตามพระบิดา ไม่เพียงแต่สืบทอดบัลลังก์แต่ยังสืบทอดภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ด้วย ในใจของพระองค์มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะไม่เพียงแค่รักษาเกียรติภูมิที่พระบิดาสร้างไว้ แต่จะขยายมันให้แผ่ไพศาลยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ซีเรียคือเวทีแห่งการพิสูจน์ตนเอง และคาเดชคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไม่อาจปล่อยให้หลุดมือไปได้อีก ก่อนที่ยุทธการครั้งประวัติศาสตร์จะอุบัติขึ้น รามเสสได้นำทัพเข้าสู่คานาอันและซีเรียหลายครั้ง การทัพเหล่านี้มีเป้าหมายหลายประการ ทั้งเพื่อทวงคืนดินแดนอามูรูที่อาจแข็งข้อ ตรวจสอบความภักดีของเมืองขึ้นต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือการสำรวจสมรภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งตัดสินกับศัตรูตัวฉกาจนั่นคือจักรวรรดิฮิตไทต์ และแล้วในเดือนพฤษภาคม ปี 1274 ก่อนคริสตกาลวันแห่งการตัดสินก็ได้มาถึง ฟาโรห์รามเสสที่สองนำทัพมหึมาเคลื่อนออกจากเมืองหลวงไปรามเสส มุ่งหน้าสู่ฉนวนกาซา ผ่านป้องปราการแห่งไซอันแข็งแกร่ง กองทัพของพระองค์คือเครื่องจักรสงครามที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคนั้น แบ่งออกเป็นสี่กองพลหลัก แต่ละกองพลตั้งชื่อตามเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของอียิปต์ได้แก่ กองพลอามุน กองพลรา กองพลเซต และกองพลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจัดตั้งขึ้น คือกองพลพาทา นอกจากทหารอียิปต์แล้ว ในกองทัพยังมีทหารต่างชาติที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งด้วย นอกจากทหารอียิปต์แล้ว ในกองทัพยังมีทหารต่างชาติที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งด้วย พวกเขาคือหน่วยเนออาริน ซึ่งอาจเป็นทหารรับจ้างชาวคานาอัน หรือทหารอียิปต์ที่ประจำการอยู่ในอามูรู และที่น่าจับตามองที่สุดคือทหารรับจ้างชาวเชอร์เดน ผู้ปรากฏตัวในกองทัพอียิปต์เป็นครั้งแรกในศึกครั้งนี้ พวกเขาคือชนเผ่านักรบผู้กล้าแกร่ง ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชาวทะเล ผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของยุคสำริดตอนปลายไปตลอดกาล หัวใจของกองทัพอียิปต์คือกองรถม้า ประสมแบงคอก ตอน An Authoritative Documentary Narrator Tone Professional และ Trustworthy แต่ไม่ monotonous Pacing slightly faster than a typical narrative pace while maintaining perfect clarity. Articulation with perfect tones และ clear final consonants on every word. Emotion subtle และ thoughtful. Output ensure studio quality audio.
หัวใจของกองทัพอียิปต์คือกองรถม้า แม้จะยากที่จะระบุจำนวนที่แน่ชัด แต่คาดการณ์กันว่ามีรถม้าไม่น้อยกว่า 2,000 คัน กระจายอยู่ใน 4 กองพลหลัก เฉลี่ยกองพลละประมาณ 500 คัน รถรบอียิปต์มีชื่อเสียงในด้านความเร็วและความคล่องตัว ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการโจมตีฉาบฉวยและไล่ล่าศัตรู รถรบอียิปต์มีชื่อเสียงในด้านความเร็วและความคล่องตัว ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการโจมตีฉาบฉวยและไล่ล่าศัตรู ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งฮิตไทต์กษัตริย์มูวาตาลีที่สองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อการรุกรานของอียิปต์ ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งฮิตไทต์กษัตริย์มูวาตาลีที่สองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อการรุกรานของอียิปต์ พระองค์รวบรวมพันธมิตรจากทั่วทุกสารทิศ รวมถึงกองทัพจากริมชารินา กษัตริย์แห่งอเลปโป กองทัพผสมของฮิตไทต์มีขนาดใหญ่โตและน่าเกรงขามไม่แพ้กัน โดยเฉพาะกองรถม้าที่หนักและแข็งแรงกว่าของอียิปต์เหมาะสำหรับการเข้าปะทะโดยตรง มูวาตาลีที่สองเป็นนักการทหารผู้ชาญฉลาด พระองค์ไม่ได้คิดจะตั้งรับเพียงอย่างเดียว แต่ได้วางแผนกลยุทธ์อันแยบยลไว้ต้อนรับฟาโรห์หนุ่มผู้ทะเยอทะยาน พระองค์เคลื่อนทัพอย่างเงียบเชียบ และซ่อนกำลังพลมหาศาลไว้เบื้องหลังเนินดินของเมืองคาเดชเก่า รอคอยเวลาที่จะมอบบทเรียนครั้งสำคัญให้กับจักรวรรดิอียิปต์ ขณะที่รามเสสและกองพลอามุนซึ่งเป็นทัพหน้ากำลังมุ่งหน้าสู่คาเดช โดยทิ้งห่างจากกองพลอื่นๆอยู่พอสมควร โชคชะตาก็ได้นำพาตัวละครสำคัญสองคนเข้ามาในเส้นทางของพระองค์ พวกเขาคือชนเผ่าชาซูเร่ร่อนสองคนที่ดูเหมือนจะปรากฏตัวขึ้นจากความว่างเปล่ากลางทะเลทรายอันร้อนระอุ พวกเขาคือชนเผ่าชาซูเร่ร่อนสองคนที่ดูเหมือนจะปรากฏตัวขึ้นจากความว่างเปล่ากลางทะเลทรายอันร้อนระอุ เมื่อถูกนำตัวมาเข้าเฝ้าฟาโรห์พวกเขาก้มลงกราบและเล่าเรื่องราวที่ทำให้อียิปต์ทั้งกองทัพต้องชะล่าใจ พวกเขาอ้างว่ากษัตริย์ฮิตไทและกองทัพของพระองค์ยังอยู่ไกลออกไปในดินแดนแห่งอาเลปโป ห่างจากที่นี่ไปทางเหนือกว่า 200 กิโลเมตร พวกเขากล่าวว่ามูวาตลีหวาดกลัวในแสนยานุภาพของฟาโรห์จนไม่กล้าที่จะยกทัพลงมาเผชิญหน้า คำพูดของพวกเขาช่างหอมหวานและตรงกับสิ่งที่รามเสสต้องการจะได้ยิน ฟาโรห์หนุ่มหลงเชื่อคำลวงนั้นอย่างสนิทใจ โดยไม่ตระหนักเลยว่า นี่คือส่วนหนึ่งของแผนการที่ถูกวางไว้อย่างดีจากฝ่ายฮิตไทเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพอียิปต์เตรียมพร้อมสำหรับการรบ ด้วยความเชื่อว่าศัตรูยังอยู่ห่างไกล รามเสสจึงมีบัญชาให้กองพลอามุนของพระองค์หยุดเดินทัพและตั้งค่ายพักทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาเดช การตัดสินใจครั้งนี้คือความผิดพลาดมหันต์ที่เกือบจะต้องชดใช้ด้วยราคาของทั้งจักรวรรดิ กองทัพอียิปต์ที่กำลังเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เริ่มตั้งค่ายอย่างไม่รีบร้อน เริ่มตั้งค่ายอย่างไม่รีบร้อน ทหารเริ่มผ่อนคลาย ปลดอาวุธ และเตรียมอาหาร โดยไม่รู้เลยว่า หายนะกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เพียงแค่ข้ามฝั่งแม่น้ำโอรอนเตสเท่านั้น ทหารเริ่มผ่อนคลาย ปลดอาวุธ และเตรียมอาหาร โดยไม่รู้เลยว่า หายนะกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เพียงแค่ข้ามฝั่งแม่น้ำโอรอนเตสเท่านั้น แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันอีกครั้ง แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันอีกครั้ง ทหารสอดแนมของอียิปต์กลุ่มหนึ่งได้ออกลาดตระเวน และได้จับกุมสายลับของฮิตไทต์ได้สองคน เมื่อสายลับทั้งสองถูกนำมาอยู่เบื้องหน้าฟาโรห์รามเสส พวกเขายังคงยืนกรานปฏิเสธ แต่หลังจากการสอบสวนอย่างหนัก ในที่สุดพวกเขาก็ยอมคายความจริงออกมา ความจริงที่เปิดเผยออกมานั้นน่าตกตะลึงราวกับสายฟ้าฟาด ความจริงที่เปิดเผยออกมานั้นน่าตกตะลึงราวกับสายฟ้าฟาด พวกเขาสารภาพว่าตนเป็นคนของกษัตริย์ฮิตไทต์และกองทัพทั้งหมดของฮิตไทต์ไม่ได้อยู่ที่อเลปโปตามที่ชนเผ่าชาซูได้กล่าวอ้าง แต่ในทางตรงกันข้าม กองทัพทั้งหมดของมูวัตลีที่สองพร้อมด้วยพันธมิตรและรถรบจำนวนมหาศาลกำลังซุ่มซ่อนอยู่ใกล้กับเมืองคาเดชนี้เอง พร้อมที่จะเข้าโจมตีทุกเมื่อ บรรยากาศในกระโจมของฟาโรห์พลันตึงเครียดขึ้นในทันที รามเสสตระหนักได้ถึงความผิดพลาดของตนเอง และอันตรายใหญ่หลวงที่กำลังจะมาถึง กองทัพของพระองค์กำลังกระจัดกระจายและไม่พร้อมรบ และไม่พร้อมรบ กองทัพของพระองค์กำลังกระจัดกระจายและไม่พร้อมรบ กองพลอามุนกำลังตั้งค่าย กองพลรากำลังเดินทัพตามมาในระยะที่ไม่ไกลนัก แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมป้องกันตัว ส่วนกองพลพทาและเซตยังคงอยู่ห่างออกไปทางตอนใต้อีกหลายกิโลเมตร พระองค์ตกอยู่ในกับดักอย่างสมบูรณ์ รามเสสทรงมีบัญชาอย่างรีบร้อน สั่งให้อุปราชของพระองค์เร่งส่งข่าวไปยังกองพลพทาและเซตให้รีบเคลื่อนทัพขึ้นมาสมทบโดยเร็วที่สุด ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายและการเตรียมการอย่างเร่งด่วนเพื่อรับมือกับการรบที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง ฝ่ายฮิตไทก็ไม่รอช้าอีกต่อไป เสียงแตรศึกของฮิตไทดังกระหึ่มขึ้นจากอีกฟากของแม่น้ำโอรอนเตส มูวัตตลีได้เปิดฉากการโจมตีแล้ว กองรถรบฮิตไทจำนวนมหาศาลราว 2,500 คัน ได้ทะยานข้ามแม่น้ำที่ตื้นเขิน มุ่งตรงเข้าใส่ศูนย์กลางของกองพลราที่กำลังเดินทัพมาอย่างไม่ทันตั้งตัว กองรถรบฮิตไทจำนวนมหาศาลราว 2,500 คัน ได้ทะยานข้ามแม่น้ำที่ตื้นเขิน มุ่งตรงเข้าใส่ศูนย์กลางของกองพลราที่กำลังเดินทัพมาอย่างไม่ทันตั้งตัว กองพลราถูกโจมตีอย่างจังกลางพื้นที่เปิดโล่ง กองพลราถูกโจมตีอย่างจังกลางพื้นที่เปิดโล่ง พวกเขาไม่มีเวลาตั้งแนวป้องกันและไม่ทันได้เตรียมพร้อมรับมือ ความโกลาหลเกิดขึ้นในทันที รถรบที่หนักและแข็งแรงของฮิตไทพุ่งเข้าชนและทำลายกระบวนทัพของอียิปต์จนแตกกระจาย ทหารอียิปต์ที่ตื่นตระหนกต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างไม่คิดชีวิต บางส่วนพยายามหนีขึ้นไปทางเหนือเพื่อไปยังค่ายของกองพลอามุนที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่รถรบของฮิตไทต์ก็ไล่ตามอย่างไม่ลดละ สังหารและเหยียบย่ำทหารราบที่แตกพ่ายไปตลอดทาง การโจมตีที่รุนแรงและไม่คาดฝันนี้ได้ทำลายกระบวนทัพของอียิปต์อย่างสิ้นเชิง และกลายเป็นจุดวิกฤตของยุทธการที่คาเดช คลื่นแห่งความโกลาหลซัดไปถึงค่ายของกองพลอามุน คลื่นแห่งความโกลาหลซัดไปถึงค่ายของกองพลอามุน ทหารที่หนีตายจากกองพลราได้นำความตื่นตระหนกมาด้วย แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตั้งตัว กองรถรบฮิตไทต์ระลอกแรกก็เคลื่อนทัพกวาดขึ้นมาทางเหนือ และพุ่งเข้าโจมตีค่ายพักของฟาโรห์ พวกเขาทะลวงผ่านกำแพงโล่ของทหารอียิปต์ที่เพิ่งตั้งขึ้นอย่างลวกๆ และบุกเข้ามาในค่ายได้สำเร็จ ความโกลาหลประทุขึ้นทุกหย่อมหญ้า ทหารอียิปต์ที่กำลังพักผ่อนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เต็นท์ถูกทำลาย ข้าวของถูกเหยียบย่ำ ในท่ามกลางความโกลาหลนั้น ฟาโรห์รามเสสที่สองพบว่าพระองค์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ภาพในท่ามกลางความโกลาหลนั้น ฟาโรห์รามเสสที่สองพบว่าพระองค์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ภาพตามบันทึกของอียิปต์ พระองค์ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ไม่มีนายทหาร ไม่มีพลขับรถม้า ไม่มีทหารราบ หรือแม้แต่ทหารถือโล่อยู่เคียงข้าง พระองค์ถูกล้อมรอบด้วยรถรบของศัตรูนับร้อยนับพัน ความตายดูเหมือนจะอยู่แค่เอื้อม และมีBangkok Accent Style An authoritative documentary narrator Tone Professional และ trustworthy แต่ไม่monotone Pacing Slightly faster จาก typical narrative pace while maintaining perfect clarity. Articulation with perfect tones และ clear final consonants on every word. Emotion subtle และ thoughtful. Ensure studio quality audio. ความตายดูเหมือนจะอยู่แค่เอื้อม แต่ในห้วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนั้นเอง สิ่งที่ทำให้รามเสสแตกต่างจากคนธรรมดาก็ได้ปรากฏขึ้น สิ่งที่ทำให้รามเสสแตกต่างจากคนธรรมดาก็ได้ปรากฏขึ้น พระองค์ไม่ได้ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่กลับเรียกพลังใจทั้งหมดที่มีขึ้นมาต่อสู้ พระองค์สวดภาวนาต่อเทพเจ้าอามุน บิดาแห่งทวยเทพ ขอให้ประทานกำลังและความคุ้มครองแก่พระองค์ จากนั้นด้วยความกล้าหาญอันเหลือเชื่อ รามเสสที่สองได้ขึ้นรถรบของพระองค์ และควบทะยานเข้าสู่ใจกลางวงล้อมของศัตรูเพียงลำพัง พระองค์ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ราวกับเทพเจ้าเซต เทพแห่งสงครามและความโกลาหลจุติลงมา พระองค์ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ราวกับเทพเจ้าเซต เทพแห่งสงครามและความโกลาหลจุติลงมา พระองค์ขับไล่ผู้ที่เข้ามาโจมตี และสามารถตีฝ่าวงล้อมออกมา เพื่อรวบรวมกำลังพลที่กระจัดกระจายอยู่ พระองค์ขับไล่ผู้ที่เข้ามาโจมตี และสามารถตีฝ่าวงล้อมออกมา เพื่อรวบรวมกำลังพลที่กระจัดกระจายอยู่ วีรกรรมอันน่าทึ่งของฟาโรห์ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทหารองครักษ์ ทหารจากกองพลอามุนที่ยังคงต่อสู้อยู่ และทหารที่เหลือรอดจากกองพลรา พวกเขากลับมารวมตัวกันรอบๆฟาโรห์ของตนอีกครั้ง พวกเขากลับมารวมตัวกันรอบๆฟาโรห์ของตนอีกครั้ง รามเสสทรงนำการตีโต้กลับหลายระลอกด้วยพระองค์เอง พระองค์แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทักษะการรบอันยอดเยี่ยม พลิกสถานการณ์จากฝ่ายที่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กลับมาต่อสู้ได้อย่างทัดเทียม ในขณะเดียวกัน ฝ่ายฮิตไทที่เชื่อว่าชัยชนะอยู่ในกำมือแล้ว ก็ได้ทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ พวกเขาหยุดการไล่ล่าและเริ่มปล้นสะดมค่ายพักของอียิปต์ที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ ความโลภได้ทำให้พวกเขาสูญเสียระเบียบวินัยและเปิดช่องว่างให้แก่ศัตรู รามเสสที่สองไม่ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดลอยไป
พระองค์ฉวยจังหวะที่ทหารฮิตไทต์กำลังวุ่นวายอยู่กับการปล้น นำกองรถรบที่รวบรวมมาได้เข้าโจมตีโต้กลับอย่างรุนแรง
การโจมตีครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และ Bangkok Accent Style Unauthoritative Documentary Narrator Tone Professional และ Trustworthy แต่ไม่ monotonous Pacing slightly faster than a typical narrative pace while maintaining perfect clarity. Articulation with perfect tones และ clear final consonants on every word. Emotion subtle และ thoughtful. Output ensure studio quality audio. การโจมตีครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ทหารฮิตไทที่ไม่ทันตั้งตัวถูกสังหารและขับไล่ออกจากค่าย ถอยร่นกลับไปยังแม่น้ำโอรอนเตสอย่างไม่เป็นขบวน
บัดนี้สถานการณ์ได้พลิกกลับโดยสิ้นเชิง โดย Bangkok Accent Style Unauthoritative Documentary Narrator Tone Professional และ Trustworthy แต่ไม่ monotonous Pacing slightly faster จาก typical narrative pace while maintaining perfect clarity. Articulation with perfect tones และ clear final consonants on every word. Emotion subtle และ thoughtful. Output ensure studio quality audio. บัดนี้สถานการณ์ได้พลิกกลับโดยสิ้นเชิง รถรบของอียิปต์ที่เบาและเร็วกว่า ได้แสดงประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ในการไล่ล่า พวกเขาสามารถไล่ตามรถรบที่หนักและช้ากว่าของฮิตไทต์ได้อย่างง่ายดาย และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกองทัพของมูวาตลี ชัยชนะที่ดูเหมือนจะเป็นของฮิตไทต์ในตอนแรก บัดนี้ได้หลุดลอยไปแล้ว
แม้จะสามารถขับไล่กองทัพฮิตไทและรักษาค่ายพักไว้ได้ แต่รามเสสก็ตระหนักดีว่า การจะยึดเมืองคาเดชที่ยังมีป้อมปราการแข็งแกร่งนั้นเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ด้วยปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุงและกองทัพที่บอบช้ำ
พระองค์จึงตัดสินใจนำทัพถอยกลับไปทางตะวันตกเฉียงใต้ มุ่งหน้าสู่ดามัสกัส และเดินทางกลับสู่อียิปต์ในที่สุด เมื่อกลับถึงบ้านเกิด รามเสสได้ประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ รามเสสได้ประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อกลับถึงบ้านเกิด รามเสสได้ประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ พระองค์สั่งให้จารึกเรื่องราววีรกรรมของพระองค์ และความพ่ายแพ้ของศัตรูไว้บนกำแพงวิหารทั่วทั้งอียิปต์ แม้ในความเป็นจริงแล้ว พระองค์จะไม่สามารถยึดเมืองคาเดชได้ก็ตาม ยุทธการที่คาเดชจบลงด้วยผลเสมอทางยุทธศาสตร์ ไม่มีฝ่ายใดได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด หลังจากการรบที่คาเดช สงครามระหว่างสองจักรวรรดิยังคงดำเนินต่อไป สงครามระหว่างสองจักรวรรดิยังคงดำเนินต่อไป หลังจากการรบที่คาเดช สงครามระหว่างสองจักรวรรดิยังคงดำเนินต่อไป อียิปต์ได้เรียนรู้บทเรียนและพัฒนานวัตกรรมด้านรถรบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม กษัตริย์มูวาตลีที่สองก็สามารถขยายอิทธิพลลงมาทางใต้ได้ลึกขึ้น ทำให้เขตอำนาจของอียิปต์ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ในคานาอัน รามเสสที่สองต้องใช้เวลาหลายปีในการปราบปรามกบฏในดินแดนเหล่านั้น และแม้ว่าพระองค์จะสามารถยึดเมืองดาปูและทูนิบกลับคืนมาได้ในภายหลัง แต่ชัยชนะเหล่านั้นก็เป็นเพียงชั่วคราว เพราะดินแดนพิพาทก็กลับไปอยู่ใต้การควบคุมของฮิตไทต์อีกครั้งในเวลาไม่นาน ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อจบลงในอีก 15 ปีต่อมา ในปี 1258 ก่อนคริสตกาล เมื่อรามเซสที่สองและกษัตริย์องค์ใหม่ของฮิตไทต์คือฮัตตุซิรีที่สามได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพฉบับประวัติศาสตร์ นี่คือสนธิสัญญาที่เก่าแก่ที่สุดฉบับหนึ่งของโลกที่ยังคงหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน เป็นบทสรุปของสงครามอันยาวนาน และเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่มหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังต้องแสวงหาสันติภาพในท้ายที่สุด